สวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปที่สิพาพี่น้องมาเบิงประเพณีนะครับถวายเทียนเข้าพรรษาขององค์การบริหารส่วนตำบลแวงดงมื้อนี้ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายบริหารแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนอสมนะครับพี่น้องร่วมกันมื้อนี้ร่วมกันถือว่าเป็นประเพณีถวายเทียนพรรษาอยู่วัดบ้านบุงงาวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมไปเบิ่งบรรยากาศนะครับม่วนสนุกสุดๆเลยสำหรับปีนี้นะครับ
เอาเซิร์ฟพี่น้องเซิร์ฟ เฮ้ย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  ออกจากเมืองให้วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังทนที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย เชิญหวนมาแผ่นดินอีสาน บนบังไฟเดือนหกกลับบ้านหอมาบนเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวันฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งยังมาตั้งเป็นน้อยตกเออเออเออคนนี้โอ้โอ้ละนอ อย่ากอดอายจากสองนาทีเอาไป รอไอ้คนมีเจ้าของไหลมาให้กอดหน่อยนะหัวนมทองไหลมาได้มาครองก็มากอดน้องจากสองนาที กอดโดนโดนน้องยานคน เพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ถึงมีมาแล้วน้องก็ยังฮักให้ความภักดีอยากกอดสักสองนาทีแต่กอดแค่นี้ดีใจอย่างแท้ แบ่งเวลามาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องลองเองไหลบ้างของคนต้องตกกระทานได้มีคนคือน้องฮักไอ้อย่างแหงแต่น้องบอกกล้าเย็นสามีใคร อยากกอดไอ้สักสองนาทีอยากกอดแค่เดียวไอ้มีเวลาบ้างไหม ตาวันแดงโคราวันใหม่ตาแต้มสดใส บอกลาที่งามตา มีคนยืนเดียวได้ มือนี้หักอายถ่ายรูปบ่เป็นละทา ใจบ่มันเห็นคือขี้แต้มมา พอไม่มักหน้าง่ายแค่น้อใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหอความแห้งมันลาลอยทางใจ งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่เลย ยังจำได้ไหมแฟนที่ตั้งจีบน้องต่างจ้องมองตา กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวขอเสื้อหนาวให้กัน เกตถึงที่ทุกวัน เมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับภรรยาหลวงที่เอ็น น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นปืนเป็นตาย หากพี่จะทา พี่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม จริงร้ายก็เนียนน้องคนร้ายก็เนียนน้องคน เสียแห้งละแม่งเดินกันดนเสียแห้งละแม่งเดินกันดนขอลักพ่อผลมาพออีพีแสนสกีถ้าพี่มึงเอาเป็นเจ้าหินตรงตัดประมงถึงพี่มีเมียเข้มมันเกิดรักค่อยบ่ซื่นขั้นพันเริ่มหัวคอยหัวเพิ่มขึ้นมาให้เติมเติมไตแดงกลาง รอยวันละมาไว้ใจไม่ละเมอมันอีห้องลมกองย้อยใจ คือไหนน้องตรงถึงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้าพอละพอลูกแก้มไปไล่ขึ้นมาได้คอยมากอดหอมแก้มมาดอนมากอดหอมแก้มมาดอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดองดม สายลมตอนผู้ดำตามสายลมตอนผู้ดำตามตามผู้ตามบ้านไอ้เรานังเสียงเงินสร้างน้ำลงย่อนย้อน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 ก็ย่อนย้อนย่อนย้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 อนได้ยินเราเอิญแม่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเฮาใจเพ่มังให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสีเมืองเดิม
ไปตนผู้น้ำกันพี่น้อง เชอะเชอะ
บุญบังไฟเดินหกกลับบ้านเฮามาบุญเดินหกอยู่เมืองหลวงทำมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันต้องทุกข์ต้องโศกกลับขึ้นมาวันนั้นใจสักรอกลับขึ้นมาวันนั้นต้องกลับที่โอ้โอ้ กระจังว่าสาวสำน้อยสมกันแล้วไอ้ถ้อยเท่าแต่ดาวเกียรติทอดเด้เป็นเฮ็ดได้ปวดร้าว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 เป็นเจ้าไปอยู่ใส่อย่าฟังไปแล้วว่าจากที่ต่อไปยังหอมหอมเจ้าเด้อไอยังหอมหอมที่เจ้าคิดถึงเจ้า คนคนพี่น้องฟังนะ ให้เจ้ แม่ห้างดังมาลูกที่ดี ส่งกระใส่กันเถินบ้านสวยเหลือเกินอย่าใกล้เจ แม่นเจ้าที่มีลูกเด็กกะบ่ได้เพกะบนได้ใด ส่วนองค์ องค์เอวเบิดอาลังงานสร้างครั้งนี้สนองวาสนาขอได้แน่นะได้ไหมคนนี้ที่มีบุญบ่นอชาติที่ได้บายเส สู่ขวัญดำนา ที่ลองรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดใจเย็น หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายมาสัก ที่ไหนนะที่เสียบ้าง ยอดดวงใจได้ก็รักรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคนดี พี่หลงรักเธอแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายมาสตรีมือสอง สองครั้งที่ไหนน้องคืนเสียว่าต่อ ใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หน้าคนดี เธอคือ เป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียใหม่ ไม่ยอดยา
ครับประชาสัมพันธ์นะครับพื้นที่หยุดเด้อนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าที่ทำพิธีถวาย มามาหยุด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  พื้นที่ไหนพื้นที่
นะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการนะครับโรงพยาบาลนิราชแล้วก็ นะครับผู้บริการนะครับดาดฟ้าและแขกนะครับจากสถานศึกษานะครับแห่งเดียวของหมู่บ้านพุทธหนองม่วงของเรือโคกสะทอนนะครับในการนี้นะครับความพร้อมนะครับก็ลงมานะครับเราจะได้เข้าสู่บริบท นะครับในการถวายนะครับเทียนพรรษาปัจจัยและก็ภัตตาหารนะครับพร้อมกันนะครับนั่นก็คือเทียนพรรษา จตุปัจจัยและภัตตาหารนะครับหลังจากที่พระสงฆ์ถวายเทียนพรรษาแล้ว นะครับต่อจากนั้นก็กราบนิมนต์นะครับพระสงฆ์ขึ้นสู่นะครับ นะครับโต๊ะสำรับภัตตาหารเพื่อที่จะรับประทานปัจจัยกันเชิญครับเป็นที่สุดท้าย นะครับ ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับท่านสุชาติ
นะครับที่เคารพรักทุกท่าน รัฐชัยโชคชัยวัฒนากร สสเขตอำเภอ ยางศรีสุราชนะครับมื้อนี้ได้รับเกียรติจากทางองค์การบริหารส่วนตำบล แวงดงนะครับให้มาร่วมโครงการประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับซึ่งมื้อนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับทางผู้นำชุมชนก็ดีพี่น้องชาวตำบลแวงดงก็ดีนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับสืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับของวัฒนธรรมไทยก็ให้พี่น้องได้ซอยกันนะครับอนุรักษ์ ประเพณีอันดีงามอันนี้ไว้นะครับสำหรับผมเองนะครับมาแวงดงยามใด มวนยามนั้นนะครับพี่น้อง ทางนี้ม่วนม่วนนะครับสำหรับผมเองนะครับ บางบ้านก็สิบ่เห็นหน้าผมแน่ก็ย้อนว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่จะอยู่บ้านอยู่นะครับแต่ว่าอังคารพุธพฤหัสนี่ผมก็ต้องประจำอยู่กรุงเทพนะครับประจำอยู่สภาเพราะฉะนั้นแล้วสิจัดบุญจัดงานจัดให้ตรงกับ
สำหรับงานมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณไปทางท่านสสนะครับสส ขวัญใจของพี่น้องชาวตำบลแวงดงนะครับท่านรัฐชัยโชคชัยวัฒนากรนะครับเป็นสสหนุ่มไฟแรง นะครับที่เข้าถึงง่ายนะครับงานใดของตำบลแวงดงนะครับบ่พลาดจากงานสำหรับท่านสสรัฐชัยโชคชัยวัฒนากรนะครับแล้วก็มื้อนี้พี่น้องโอ้ยม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับแล้วก็ได้บุญได้กุศลนำนี่คือบรรยากาศนะครับที่เก็บมาฝากพี่น้องให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกันนะครับอีกหนึ่งประเพณีที่พี่น้องชาวตำบลแวงดงนะครับสืบสานนั่นก็คือพิธีนี่นะครับทอดเทียนนี่แหละถวายเทียนพรรษาปีนี้นะครับบ้านบุงเงาปีหน้าสิเป็นบ้านใดวัดใดจังใดจังเจอเจอกันไหมนะครับ